โอ้ย โอ้ย คัน โดนแล้วครับ แจ็คโซทำงาน ยาวครับผม น่าจะยังอยู่ ปลายังอยู่ ใส่สวยเลยครับ ตกปลาเลยครับ ครับ อ้วนเลยครับไม้เดียวรู้เรื่องเลย ปลาสวยครับ กบยางjackzo ไม้เดียวรู้เรื่อง สุดยอดครับผม โอ้ยโอ้ย คัน โอ้ยโอ้ยคันกัดตกน้ำเลยอ่ะโอ้ โห กระชากไปเลยอ่ะ อือ โอ้โห โอ้ไซส์สวยเลยครับ ปลาช่อนปลาช่อน กัดเหมือนไอโดเลย นี่ครับ ช่อน ดันโลได้ครับตัวนี้ ขอขึ้นน้ำก่อนครับผม สักครู่ครับ ครับก็สวัสดีครับพี่ๆนะนะทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ วันนี้ก็เป็นทริปที่สามครับ เข้ามาที่อ่างประแสนะครับ ก็ตีสักพักแล้วครับ หลุดไป สองสามตัวแล้วครับ ไม่ติด ก็ นี่ครับผลงานมาแล้วครับผม ใหญ่ครับ วันนี้ก็ใช้เป็น กบยาง ขี้เหร่ครับบายของลุงเจียวฟิชชิ่งนะครับ ได้ผลครับ วันนี้ก็เอากบยางขี้เหร่มา test นะครับ กับช่อนอ่างประแสสวยๆดันโลได้ครับ สุดยอดครับผม อยู่ไหมครับ อืม อยู่ครับผม กบยางขี้เหร่ทำงานอีกแล้ว อืม อืม ต้องเดินไปเอาแล้วครับ กัดกระชากไปเลยครับตัวนี้ ส่งนิดนึง ใส่พอได้ครับ มาอีกแต้มหนึ่งแล้วครับ กับกบยางขี้เล ชื่ออาจจะขี้เล แต่ปลาไม่ขี้เลนะครับอ้วนๆเลยครับ ปลาช่อนอ่างประแส กับกบยางขี้เลบาย ลุงเจียวฟิชชิ่งครับ สุดยอดมาก โดนโอ้ อู้ใหญ่ อู้ อู้ โอ้ โดนของใหญ่อีกแล้วครับผม โอ้ยไม่ใหญ่กัดเหมือนใหญ่เลย ก็โอเค ใช้ได้ กัดเหมือนเป็นโลเลยอ่ะ ก็ไซส์โอเคครับผม ไซส์นี้ อ้วนๆแต้มที่สามครับผม ชะโดหรือเปล่าครับ กัดไม่โดน กัดแล้วครับ อือ อยู่ครับ ใสสวยอีกแล้วครับผม ติดนิดเดียว ได้อีกแต้มนะครับ ครับผม ใส่อ้วนครับ ช่อนอ่างประแส เหยื่อที่ใช้วันนี้ก็ กบยางjackzo สีเขียวครับ สุดยอดครับผม กบยางjackzo ครับ มันมาแล้วครับ จะไปเอาแล้วครับ อีกหนึ่งแต้ม หลุดหรือเปล่า ยังไม่หลุดครับ ใส่แว่น โอ้หลุดพอดีเลยครับ ตกปลาปล่อย